เชิญเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวส่วนหนึ่งก็คือว่ารายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวทนายต้องคุยกับท่านผู้กำกับก่อนนะคะ คือเพิ่งได้รับแจ้งจาก
ขอเบื้องต้นครับ
ขอโทษนะคะ
วันนี้มาทำอะไร
เดี๋ยววันนี้ก็คือ ว่าเบื้องต้นเนี่ย ได้รับการติดต่อจากท่านผู้กำกับนะคะ
อันนี้คุยคร่าวๆก่อนไม่เป็นไรคุยคร่าวๆก่อน
เบื้องต้นเนี่ยได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเมื่อวานกระทันหันเลย แล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ย
ไม่ไอ้นี่ล่ะ
ทนายจะมาขอชี้แจงก่อนบอก คือเบื้องต้นเนี่ยทนายได้เป็นผู้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหายนะคะ แล้วก็ให้มาแจ้งความร้องทุกข์ ดำเนินคดีส่วนรายละเอียดในคดีเนี่ย ก็ต้องว่ากันตามพยานหลักฐานแล้วก็
อ๋อนี่เป็นการแจ้งความครั้งแรก
การแจ้งความร้องทุกข์ค่ะตอนแรกเนี่ยทนาย
ไปให้ข้อมูลเฉยๆไหมตอนแรก
ไม่ใช่ค่ะคือมีหนังสือร้องเรียนจาก ผู้กล่าวหาเลยผู้เสียหาย หลังจากนั้นเนี่ยทนายเป็นผู้รับมอบอำนาจให้มายื่นหนังสือที่กองกำกับการก็คือปปป ปปงแล้วก็ปปช แล้วหลังจากนั้นก็มีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเลย และวันนี้ จะมาคุยเรื่องรายละเอียดในคดีแล้วก็ในส่วนของพยานหลักฐานทั้งหมดในคดีซึ่งพยานหลักฐานเนี่ยทนายได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วทั้งหมดเลย แต่ต้นฉบับทุกอย่างวันนี้เอามามอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ อยู่ชุดนี้
แจ้งความไปเมื่อไหร่
เดือนรู้สึกว่าเป็นเดือนสิงหาค่ะ
จำวันที่ได้ไหมจำได้
ประมาณวันที่10ถ้าแจ้งความร้องทุกข์ประมาณ14สิงหา
โอเคได้
ค่ะ ดำเนินคดีแล้วค่ะ
คืองี้ คือเดี๋ยวจะรบกวนนิดหนึ่งถามอยากรู้ที่มาที่ไปของปฐมบทเรื่องนี้ว่า พระกับลูกความเนี่ยเขาเป็นอะไรยังก็คือเรารู้เหมือนก็เป็นคนศรัทธาแล้วอยู่เยอรมันแล้วไปอยู่เยอรมันเห็นว่ามีโครงการทำโน่นนี่จะไปเผยแพร่แล้วมันเกิดอะไรไงขึ้นมีการโอนเงินนั่นนี่สุดท้ายเห็นว่าทางฝ่ายลูกความถูกฟ้องที่นู่นด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อเดี๋ยวนะคะก็คือว่าเดี๋ยว
อยากจะให้เล่ามาจะได้
นะคะเอาความเป็นมาเป็นไปแบบสโคปเรื่องเราเอาสรุปสั้นๆเนาะตรงเนี้ยแต่รายละเอียดในคดีเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องให้การ รายละเอียดในรายละเอียดดีเทลตรงนั้นนะคะก็เดี๋ยวพยานหลักฐานทุกอย่างก็อยู่ที่ พนักงานสอบสวน
คือทางผมทราบมาว่าทางนี้เหมือนกับว่าโดนฟ้องที่เยอรมันและโอเคไม่รับฟ้องแล้วก็เลยกลับมาฟ้องคืนที่นี่
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะคือบอกเลยว่าการแจ้งความร้องทุกข์ครั้งนี้ คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวไม่ได้อะไรทั้งนั้นแต่สิ่งที่เขาที่จะทำเนี่ยก็คืออยากให้ความจริงมันปรากฏว่าความเป็นมาเป็นไปเนี่ยเงินในการบริจาคอะไรพวกนี้ เป็นมายังไงแล้วไปที่ไหนยังไงและเขาเป็นผู้เสียหายได้ยังไงในคดีนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เขาเป็นเหมือนโยมอุปถากนี่แหละค่ะ เป็นคนที่เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็ในส่วนเบื้องต้นเนี่ย ทางวัดนี่แหละค่ะเขาต้องการไปเผยแผ่เงี้ยค่ะเขาแบบเหมือนเข้าใจว่า เป็นพระอรหันต์เลยก็ว่าได้แหละ ก็เลย
เอาเริ่มต้นเลยดีกว่านะ
ไอ้ข้อไอ้ที่มาแจ้งความข้อหาอะไรคะแล้วหลักฐานที่เอามามอบให้มันเป็นแบบ
ที่มาแจ้งตอนนั้น
ก็เหมือนท่านทนายอนันตชัยนี่แหละค่ะโพสต์ไป หลักฐานการโอนเงินการบริจาคเงิน
ฟอกเงินใช่ไหม ที่แจ้งความ
อันนั้น อันนั้นก็เป็นปัญหา โยงใยว่ามันการเป็นการฟอกเงินหรือไม่อันนี้ก็ต้องเป็นไปดูว่ามูลฐานเนี่ยมันเป็นความผิดยักยอกหรือเปล่า
ไม่แล้วคุณทนายมาแจ้งความเขาในข้อหาอะไรหลักๆจากพนักงานสอบสวน
หลักๆเลยก็เกี่ยวกับเงินเนี่ยแหละค่ะ
ฟอกเงิน
เส้นทางการเงินเส้นทางการเงิน
งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าอย่างเป็นทางการ
เออเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยก่อน ครับ อยากให้คุณทนายเล่าที่มาที่ไปของเรื่องราวเพราะว่าเห็นว่าเป็นโยมอุปถากกันมาเคารพนับถือกันมาแล้วแต่ว่ามีโครงการเหมือนจะไปเผยแพร่ศาสนาที่เยอรมันแล้วมันเกิดอะไรไงขึ้นเห็นมีการฟ้องทางนู้นแล้วก็กลับมาฟ้องกันที่นี่มันเกิดอะไรไง
อ๋อ เกี่ยวกับการฟ้องร้องเนี่ยตรงเนี้ยทนายจะไม่เอ่ยถึงนะแต่เอาประเด็นหลักๆก็แค่ว่า ส่วนของคดีเนี่ย ดีเทลรายละเอียดเนี่ยก็คือหลักๆก็คือว่ามันมีการโอนเงิน มีการโอนเงินเนี่ยจากที่ไทยซึ่งมีการเปิดบัญชีที่ไทยนะคะเป็นการโอนเงินสดนะคะมาไว้ในบัญชีของ ผู้เสียหายก็คือลูกความทนายเนี่ยในคดีนี้แล้วคราวนี้ก็มีการโอนเงินจากบัญชีนะคะไปยังสมาคมที่เปิดไว้ที่เยอรมนี แล้วก็มีการโอนเงินจากเยอรมนีที่เป็นสมาคมเนี่ยเข้า ส่วนตัว
ส่วนตัวของพระที่นี่
ก็ประมาณนั้นนะคะก็เดี๋ยวถ้ารายละเอียดเส้นทางการเงินตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ดูรายละเอียดแล้วก็หลักฐานพยานหลักฐานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีนึงมันจะชัดเจนมากกว่านี้
เท่าที่ทราบ
ครับทำไม
รวมเบ็ดเสร็จ
ทางวัดถึงแจ้งลูกความว่ามีการฟอกเงินที่เยอรมันนะครับ
อ๋ออันนั้นเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวส่วนรายละเอียดตรงนั้นเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนแถลงดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเพราะทนายไม่อยากแตะในส่วนของคดีเนาะ เนื้อหาในคดี
เอางี้รวมเบ็ดเสร็จที่โอนจากไทยโอนมาที่บัญชีผู้เสียหายเนี่ยกี่ล้านครับ
จากพระไปผู้เสียหายเท่าไหร่
อ่า
พระจากผู้เสียหายเอาเท่าที่ ทนายเปิดก่อนนะคะประมาณ12 ล้านเศษ
12 ล้านเศษแล้ว
2 ล้าน
ตามหลักฐานการโอนเงินนะคะ4ฉบับ
สี่ครั้งใช่ไหมฮะ
4 ครั้ง
สี่แล้วจากนั้นจากผู้เสียหายก็เข้าเขาเรียกสมาคมหรือมูลนิธิเลยใช่ไหมเขาใช้เอาไว้สมาคม
ก็ คือทยอยอะค่ะทยอย
ครบทั้ง12กว่าครบหมดไหม
ครบค่ะครบ
เข้าไปสมาคม
เข้าไปสมาคมค่ะ
แล้วจากนั้นทางก็มีความพยายามที่จะให้โอนจากสมาคมเข้าบัญชีส่วนตัวพระที่เปิดที่นู่น
ใช่ค่ะ
เป็น
ทั้งหมดไหมเข้าพระทั้งหมดไหม
ทั้งหมด
ทนายพอจะบอกได้ไหมครับ การโอนเงินตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ย จุดประสงค์หลักๆเลยคืออะไร พอจะบอกนิดนึงได้ไหมครับ
อืม
จุดประสงค์ครั้งแรกเนี่ยอันนี้อย่างนี้บอกคือข้อเท็จจริงที่ทนายได้รับมานะคะในส่วนของตรงนี้ก็คือว่า เงินที่เขาโอนเข้าบัญชีตั้งแต่แรกยันจบสุดท้ายเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ย ทางลูกความทนายเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเงินที่ เป็นของทางวัด เขาเอามาบริจาคให้กับทางสมาคมเราก็ทำตามหน้าที่มีการชำระเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเลย จนมาทราบทีหลังว่าตัวเองเนี่ย
เป็นแค่ทางผ่าน
ถูกต้องแล้วถึงไปแจ้งความ
ไอ มูลนิธิที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเปิดขึ้นมานานหรือยังครับ
สมาคมมัน เป็นสมาคมเกี่ยวกับอะไรยังไงเราจะบอก
เป็นอันนี้เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันรายละเอียดอีกทีนี้ดีกว่าตรงเนี้ยทนายขอไม่พูดดีกว่าเพราะว่า
เอางี้เป็นสมาคมเกี่ยวกับศาสนาไหมครับ
ถูกต้อง
เพื่อเผยแพร่ใช่ไหม
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นสมาคมใน under ของวัดที่นี่ไหมครับ หรือว่าเป็นสมาคมของคนเยอ
ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรเอาเป็นสมาคมคนเยอรมันตั้งกันเองเพื่อศาสนาใช่ไหมฮะหรือว่าไง
เหมือนสาขาค่ะ
สาขาโอเคมาสาขาของที่นี่
เป็นหนึ่งสมาคมหนึ่งมูลนิธิใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ทนายคะทางวัดให้เหตุผลอะไรที่ว่าต้องมาผ่านบัญชีของผู้เสียหายและถึงต้องมาไปถึงมูลนิธิทำไมไม่
อันนี้หมายถึงวัดหรือว่ายังไงคะ
ถึงผู้เสียหายอะคะทำไมถึงแบบไม่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมาผ่านบัญชีเราแล้วเปิดบัญชีอะคะทำไมไม่ไปจากโอนโดยตรงเลย
อ๋อตอนแรกทนายก็ถามเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างเงี้ยคำถามเหมือนกันเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเขาบอกว่า เป็นการเผยแผ่แต่ครั้เนี้ย เขาเป็น ลักษณะว่าเป็นผู้มีอำนาจกระทำการแทนนะคะ ผู้มีอำนาจกระทำการแทนตรงนี้แล้วก็คือการบริหารจัดการเนี่ยเขาได้รับการว่าจ้างเป็นการส่วนตัว
อ๋อ
เป็นเงินเดือนถ้าไม่งั้นจะมีการชำระภาษีทำไมอะคะ
ก็คือพูดง่ายๆคือวัดก็จ้าง
เขารู้
ว่าจ้างเขาเปิด
เป็นส่วนตัวค่ะไม่ซึ่งไม่เกี่ยวเลยเขาไม่รู้มาตั้งแต่ต้นว่ามันจะเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ซะด้วยซ้ำ
เพื่อให้ดูแลเกี่ยวกับเงินเพื่อดำเนินการเรื่องสมาคม
ใช่
แต่
ก็ได้
เหมือนลูกจ้างอะค่ะพูดง่ายๆ
สุดท้าย
รับ
ลูกจ้าง
ค่าจ้างประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
อันนี้ยังไม่สรุปแน่นอนค่ะว่ามันเท่าไหร่ยังไงเท่าไหร่เนาะ
กล่าวโทษไปกี่คนนะ8 คนใช่ไหมตามที่ตำรวจบอกเมื่อวาน
ตามที่พี่อนันตชัยทั้งหมดแจ้งเลย
แปดคนได้เกี่ยวข้องยังไงนอกจากพระแล้วพระเนี่ยเรารู้แล้วเป็นอะไร
ก็เดี๋ยวค่อยว่า
เออแปดคนเขาเกี่ยวข้องไงกับ
ดูเส้นทางการเงินอีกทีนึงค่ะ
อ๋อ
ว่าจะเกี่ยวไม่เกี่ยวเนาะ
อ๋อไอ้ที่ 4 ครั้งเนี่ยนะ
สุดท้าย
ค่ะ
12 ล้านก็เข้าไปสู่กับบัญชีของพระที่บัญชีที่เยอรมัน
ก็ทั้งหมดค่ะ
เป็นคนละองค์กับที่นี่ใช่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะ
ไม่แค่ คนละองค์กันใช่ไหมครับแค่นั้นใช่ไหมครับ
อันนี้ทนายขอไม่ตอบเนาะคนละองค์หรือเปล่าค่ะ
เออได้ใช่
เห็นว่าทางเยอรมันเนี่ยก็คือมีการตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วย
มีค่ะมีค่ะมีค่ะ
แล้วเคยมีการเรียกพระไปให้ข้อมูลไหม
อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะว่าเคยมีการเรียกพระรูปนั้นไปให้ข้อมูลหรือเปล่าเนาะค่ะ
ทีนี้คือในเมื่อเงินที่ผ่านกับทางผู้เสียหายทางลูกความแล้วก็ไปถึงสมาคมแล้วก็ไปถึงบัญชีพระแล้วความทำไมถึงมีการฟ้องร้องกันที่นี่
อ๋ออันนี้ไม่ทราบค่ะอันนั้นเป็นเหตุผลที่เขาอะจะว่ากันอีกทีนึง ว่า จะมีการฟ้องร้องอะไรเพราะเหตุอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะ
แล้วที่ลูกความตัดสินใจมาแจ้งความดำเนินคดี
แต่อันเนี้ยบอกเลยคือเหตุที่ลูกความตัดสินใจที่มาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีที่เนี่ยเพราะว่าหนึ่ง
ที่นี่
เขาอยากให้ความจริงเป็นปรากฏว่าเงินอ่ะบริจาคจริงๆแล้วมันไปไหนยังไงและเขาอยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้รู้เลยว่า ส่วนตรงเนี้ย เงินเนี้ย เป็นเงินมาจากที่ไหนยังไงแล้วนำไปใช้ประโยชน์เพื่ออะไรผิดวัตถุประสงค์หรือไม่ค่ะตรงเนี้ย
แสดงว่าลูกความก็เสียความรู้สึกอยู่พอสมควร
ถูกต้องค่ะ
ทนายครับเห็นว่าเรื่องนี้มีการเคยคุยเจรจากันโดยมีทางสำนักพุทธเข้ามารับฟังด้วยตรงนี้เป็นเรื่องจริงไหมครับ
อ๋อตรงนี้ทนายไม่ยังไม่ทราบรายละเอียดค่ะตรงเนี้ยค่ะ
ด้วยความเคารพเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันเองไหมครับ
ทนายว่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เพราะมันต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี61ใช่ไหม
อันนี้มันต่อเนื่อง
เกิดที่
มาตลอดเพราะว่าทาง
สี่ครั้งเนี่ยมันโอนช่วงไหนช่วงตั้งแต่ 61เลยเหรอ
เท่าที่ทนายเนี่ย เท่าที่ทนายเนี่ยสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ครับ
ก็คือว่า เรื่องมันเป็นมาเป็นไปเนี่ยคือหลายปีก็จริงแต่ผู้หญิงคนนี้ มีการยื่นหนังสือแล้วมีการติดต่อทางท่านอนันตชัยไปแต่ครั้นี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อเมื่อ2 ปีที่แล้วอันนี้ข้อเท็จจริงเลย สุดท้ายจนทนายเนี่ยมาเจอแล้วก็รับมาเป็นผู้รับมอบอำนาจในคดีนี้แล้วเป็นคน มาดำเนินคดียื่นหนังสือร้องเรียนก่อนนะคะที่กับหน่วยงานของรัฐเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่ยื่นหนังสือร้องเรียนแล้วถึงไปติดต่อท่านอนันตชัยมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเพื่อขอความช่วยเหลือท่านและท่านก็เข้ามาในคดีนี้ค่ะ
ยื่นหนังสือหน่วยงานแล้วประมาณปีไหนได้ครับจำได้ไหม
คือยื่นหนังสือหมายถึงลูกความใช่ไหมคะ
ใช่ครับปีไหน
ลูกความเนี่ยจะติดต่อทางโทรศัพท์และก็ทางไลน์ข้อความในไลน์ยังอยู่เลยค่ะ
ปีไหนครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้ว ใช่ค่ะมีการติดต่อแล้วแกดิ้นรนมาด้วยตัวเองมาโดยตลอดเลย ก็คือไม่มีใครสนใจไม่มีใครให้ความช่วยเหลือว่างั้นเถอะจนมาเจอทนาย
เจอทนายอุ้ม
ทนายก็เลยใช่ค่ะทนายก็เลยไปรับเคสนี้มาพอเคสนี้มาก็เลย
ทนายอุ้มก็เลยรับเคสนี้มาดู
มายื่นหนังสือร้องเรียนเองเดินเองก่อนตอนแรกแล้วก็ไปติดต่อพี่อนันตชัยค่ะให้ช่วยเหลือค่ะ
อ่า ก็แสดงว่า ผู้เสียหายรายนี้มาพบทนายอุ้ม ที่ในประเทศไทยนะไม่ได้ไปเจอที่เยอรมัน
ค่ะ ไม่ค่ะค่ะ
อ่า แล้วมาพูดคุยแล้วก็บอกเล่าเราประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ
มาพูดคุยใช่ค่ะ ค่ะไม่ใช่ค่ะคือไปพบ
เนี่ย ไปพบอนันตชัยก่อน
คุยทางโทรศัพท์ทักแชทไลน์หาท่านอนันตชัยแล้วแต่ทีเนี้ยไม่มีความคืบหน้าไง
คุย อ่า อ๋อ
แล้วก็มาเจอทนายทนายก็เลยเข้ามาดูมา
พี่อนันตชัยโอนมาหรือว่าเรา
ไม่ค่ะหน
ไปเจูอเองไปเจอผู้เสียหายเอง
เจอเองโดยส่วนตัวใช่ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยผู้เสียหาย ผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ที่อาศัยอยู่ที่เยอรมัน
ใช่ค่ะ
ได้เดินทางเข้ามาบ้างไหม
อ๋อไม่ได้เดินทางเข้ามาเลยค่ะ
แล้วจะมาให้การยังไงเนี่ย ผ่าน
เดี๋ยวอันเนี้ยมันเป็นวิธีของตำรวจละ
ตำรวจเขาจะติดต่อกันเองโอเคอาจจะสกายอะไรก็ว่าไป
ว่าจะยังไงใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็
ก็คือพอหลังจากที่ว่า
ให้ สมมุติชื่อเล่นมาก็ได้เราจะได้เรียกถูกเพราะไม่งั้นผู้เสียหายเป็นผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรคือสมมุติชื่อเราจะได้
ค่ะ คุณพลอยก็แล้วกันนามสมมุตินะคะนามสมมุติว่าสีกาพลอย
คุณพลอยโอเค ใช้สีกาพลอยได้ไหม สีกาพลอยนะโอเค
เป็นนามสมมุติดีกว่า
ยืนยันว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่
หรือผู้เสียหาย ชาวไทยอยู่
องชู้สาว
ยืนยันเลยค่ะ
คุณพลอย
ไม่เกี่ยว
ว่าไม่ได้เกี่ยวกับชู้สาวไม่ได้เกี่ยวกับ ทางคดีไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกทางส่วนตัวไม่เกี่ยวค่ะ
เป็น
แต่การที่มาออกข่าว มาออกข่าวหรือว่ามาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเนี่ยคืออยากตีแผ่ให้ประชาชนได้ทราบข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น ว่าเขาเนี่ยได้รับ ได้รับความไม่ยุติธรรมยังไงอะไรยังไงค่ะ
ความไม่ยุติธรรมยังไงไม่ยุติธรรมในแง่ของถูกกล่าวหาหรือว่ายังไง
ในส่วนของ
ของคุณพลอย
ใช่ของคุณพลอยอะค่ะ
คุณพลอยเนี่ยถูกดำเนินคดีที่นู่นที่เยอรมัน
อันเนี้ยก็คือว่าส่วนคดีอะก็เป็นเรื่องของส่วนคดีทางนู้นไปแต่ส่วนทางเนี้ยก็เป็นเรื่องของข้อหาและฐานความผิดว่ากันด้วยพยานหลักฐาน
อืม
ตามข้อหาที่ทนายได้รับมอบอำนาจมาให้แจ้งความร้องทุกข์เนาะ
มาหน่อยแจ้งความร้องทุกข์
คือขออนุญาตถามคือความไม่ยุติธรรมนี่คือไม่ยุติธรรมที่ว่าตัวเองเหมือนเป็นถูกทางผ่านในการหลอกใช้หรือว่าไงครับ
ใช่ค่ะ
เป็นแพะเออ
ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วดูพฤติการมันเหมือนเป็นการฟอก
พลอยเป็นแพะ
ใช่
เงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
เพราะว่า จากข้อที่สอบมาเนี่ยพอเขารู้ตัวปุ๊บเขาก็ไป ดำเนินการทางกฎหมายทางนู้นไง
โอเค
เรื่องของเรื่องค่ะ
เงินมันผ่านปุ๊บโอนปั๊บเลยเหรอหรือยังไงหรือดองไว้ก่อนพักไว้ก่อน
อันนี้ทนายยังไม่เห็นค่ะยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นระยะเวลา
แต่มาทราบเมื่อไหร่ว่าเข้าเงินพระครับ
ค่ะระยะเวลา หมายถึงว่า
ก็พลอยโอนไปบัญชีพระ
แบบจะเข้าสมา ไม่โอเข้าสมาคมแล้วมาเข้าบัญชีพระประมาณทราบ
ถูกไหม
อ๋อต้องดูไทม์ไลน์ค่ะ
อะไรที
ประมาณ
เพราะมันต่อเนื่องค่ะหลายใช่ค่ะหลายครั้งมาก
อ๋อต่อเนื่อง แล้วคุณพอมาทราบอีกทีตอนไหนว่าเข้าเงินเข้าเงินพระไปทาง
มาทราบก่อนที่ จะมาแจ้งความร้องทุกข์ก่อนหน้านี้เป็นระยะนึงอะค่ะ
นั่นแสดงว่าบัญชีชื่อสมาคมก็ต้องมีคณะกรรมการก็คือคนของพระพูดง่ายๆ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็ เนาะเดี๋ยวทนาย
คุณพลอยคุณพลอยอายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรอยู่ที่นู่นอ่ะ
ไม่แน่ใจ บอกเป็นคนของพระ
ประมาณ
ไม่งั้นมันจะ
ก็
ประมาณ
โอนโดยตรงได้ไง
ธุรกิจส่วนตัวค่ะธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัวอายุประมาณเท่าไหร่ 50
ก็ใกล้ๆค่ะ
ประมาณนะโอเคบวกลบ
ค่ะ
เงินจากสมาคมเข้า
โอเค
บัญชีของพระใช่ไหม คุณพลอยเนี่ยเป็นคณะกรรมการด้วยหรือมีส่วนร่วมในการที่จะต้องโอนในการลงนามอะไรหรือเปล่าหรือต้องมีคนของเขา
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีดีกว่าทนายยังไม่อยากแตะตรงนี้เดี๋ยวให้เป็นพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปอีกทีนึงก่อน
ครับ
เอกสารวันนี้เป็นเอกสารเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
ทั้งหมดแหละค่ะต้นฉบับจะมามอบให้ตำรวจ
ขอ
ทั้งหมดเลย
คุณพลอยนี่มีเรื่องอะไรไขว้กันกับคุณมอมอไหมมอมอ
<laughs> มมใครคะ
มอมอมีอะไรเนี่ยมี อย่าไปเอ่ยชื่อเขาแบบตรงๆ
อ๋ออันนี้ไม่ทราบค่ะไม่ทราบค่ะ
ไม่เกี่ยวนะ ไม่รู้นะโอเค
ไม่ทราบค่ะ
ขอความชัดๆคือมาแจ้งความข้อหาคือเรื่องยักยอกเงินวัด
เกี่ยวกับเงินค่ะเกี่ยวกับเงินค่ะ
ฟอกเงินเป็นหลักไหม
เกี่ยวกับเงินค่ะ ก็อันนี้ไม่ได้บอกนะคะว่าฟอกไม่ฟอกเนี่ยอันนี้ทนายไม่ได้บอกแต่เป็นข้อหาเกี่ยวกับเงินค่ะ
เกี่ยวกับเงิน
ให้
เงินค่ะ
เกี่ยวกับเจ้าที่รัฐเกี่ยวเจ้าที่รัฐด้วยไหมครับ147157นี้
พนักงานสอบสวน
เหมือนกับเป็นเงินวัดแต่เอามาทำให้ถูกต้องใช่ไหม
ก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงเนี้ยทนายอนันตชัยได้แจ้งไปแล้ว ว่าผิดข้อหาอะไรยังไงบ้าง
มาตรา147157ด้วยไหมครับ
ก็ตามที่ท่านอนันตชัยแจ้งเลยค่ะ
พี่อนันตชัยเข้ามายังเนี่ยยังเคยเข้ามายังเข้ามา
อ๋อเดี๋ยวมีการติดต่อประสานมาแล้วค่ะ
ยัง นัด เมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวตามมาค่ะ
วันนี้ใช่ไหมโอเคจะได้ดักรอเลย
วันนี้ประมาณกี่โมงได้ครับที่จะมา
เดี๋ยวท่านติดภารกิจเดี๋ยวถ้าตามมาทันเนี่ยก็ตามมาค่ะ
ช่วงบ่ายไหมครับ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าจะตามมา <laughs>
ไปออกโหนก่อนเปล่า สงสัยโหนชิงไปแล้วเนี่ย
ครับ
โอเคเนาะเดี๋ยวทนายขอตัว
ครับ
ทนายขอยืนยันหน่อยวันนี้แจ้งความนะจะเอา
ก่อน
แจ้งไป
เรื่องอะไรบ้างครับ
แจ้งไปแล้วอันนี้เราเอกสารมาเพิ่ม
แจ้งไปแล้วค่ะเอาเอกสารมามอบให้
เรื่องอะไรบ้างครับที่แจ้งไปแล้ว
ค่ะ เกี่ยวกับเงินวัดนี่แหละค่ะเส้นทางการเงินค่ะ
คดีอะฟอกเงินอย่างเดียวเหรอครับ
อันนี้ทนายไม่ได้บอกนะคะว่าจะฟอกไม่ฟอกอะค่ะเพราะเรายังไม่รู้ว่าเขา
คือมาแจ้งความเนี่ยมาให้ตำรวจตรวจสอบ
ไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วค่ะแล้วก็หลักฐานเนี่ยอยู่ที่ตำรวจแล้วแล้วบางส่วนเนี่ยก็คือเป็นตัวจริงต้นฉบับและที่สำคัญเนี่ยที่ทนายมามอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้ก็คือเป็นต้นฉบับทั้งหมดเลย
คือเรื่องคือพนักงานสอบสวนเนี่ยต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่าจะเข้าข้อหา
ใช่ค่ะ
แจ้งข้อหาอะไร
อะไรบ้าง
ใช่ใช่ค่ะก็ต้องดูอีกทีนึงเนาะค่ะ
ตามนี้โอเคขอบพระคุณมาก
ค่ะค่ะท่านค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ชื่อคุณอะไรนิดหนึ่งพี่ อะไรใหม่อะไรใหม่
ช่องใหม่ขวัญ
ของใหม่ ของใหม่ของเมืองนส
ค่ะ
ของใหม่ของเมือง ของใหม่ของเมือง
เดินหน้ามาข้างหน้าไมค์แล้วช่วยเอกสาร เดินมาข้างหน้าไมค์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะอยู่กับ Dailynews Online ค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นทนายของคู่กรณีคุณผู้ชมวัด ดังในจังหวัดปทุมค่ะคุณผู้ชม คือทางทนายความนะคะเป็นทนายความของคุณพลอยอันนี้นามสมมุตินะคะคุณผู้ชมนามสมมุตินะ ก็เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะย้อนกลับไปที่ทางทนายอนันต์ชัยคุณผู้ชมซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะคะคือทนายอนันต์ชัยค่ะเขาได้เปิดหลักฐานการโอนนะคะว่าเป็นของวัดดังปทุมค่ะที่โอนให้ซีกาพลอยนามสมมุตินะคะ4ครั้งเป็นจำนวนเงิน 12 จุดล้านบาทค่ะ
พระที่นู่นเนี่ย
ก็มีการรายงานข่าวนะคะคุณผู้ชม
พลอย โอนเข้า12 ล้าน
ทนายอนันต์ชัยค่ะคือแล้วก็ เขาเนี่ยได้โพสต์ภาพหลักฐานการโอนเงินที่อ้างว่าพระวัดในจังหวัดปทุมคุณผู้ชมโอนเงินให้สีกาพลอย โดยระบุข้อความว่าเป็นการเปิดหลักฐานการโอนเงินของพระดังกล่าวคุณผู้ชม
หมายถึงว่ารู้ได้ไงว่าจากสมาคมอ่ะไปที่ รู้เมื่อไหร่รู้ได้ยังไงฮะ
เดี๋ยวนะคะเวลาเราโอนเนี่ยค่ะเวลาเราโอนเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะมันต้องมี มันต้องมียอดเงินเนี่ย
ต้นทางมาจากไหน
เด้งเข้าที่โทรศัพท์
ใช่คือบัญชีมันของสมาคม คุณพลอยไปรู้ได้ยังไงว่าเงินจากสมาคมเข้าบัญชีพระ
เอะใจเมื่อไหร่
เว้นแต่เขาจะมีชื่อบัญชีด้วยและเป็นผู้ที่ต้องมี เขาเรียกอะไร อำนาจในการโอนด้วยหรือเปล่าคุณพลอยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวรายละเอียดเนี้ยเดี๋ยวทนายให้รายละเอียดให้อีกทีนึงโดยละเอียดเลย
รู้ได้ยังไง
เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเอารายละเอียดไปเลยไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนัดเจ้าที่ตำรวจไว้
เอารอบนี้ไม่ได้เหรอครับ
แต่ตามที่ทนายว่าคือทราบมาระยะหนึ่งว่าเงินจากสมาคมจากบัญชีสมาคมเข้าบัญชีพระ
อันนี้เนี่ยทราบระหว่างนั้นทราบทีหลัง ว่าเงินไปอยู่ในกระเป๋าบัญชีพระ
มาทราบทีหลังนี่ค่ะมาทราบปุ๊บแล้วก็ถึงไปดำเนินการ
ก็คือทราบเมื่อ2 ปีแล้วพอ
ไม่ใช่2 ปีที่แล้วนะคะ คือเพิ่งทราบว่าแน่ใจว่ามันเป็นเงินจริงๆเนี่ย เราถึงไปดำเนินคดี
ทราบเมื่อไหร่
อันนี้เดี๋ยวดูวันที่
ซึ่งเป็นมูลเหตุนำมาสู่การยื่นหนังสือร้องเรียนกับปปงปปชนั่นนี่
อยากให้ความจริงปรากฏ
โอเค
ตอนนี้มีปปชปปงแล้วก็แจ้งความที่
ศูนย์กับเดียว
สามที่เลยค่ะเส้นบน
โอเคได้
สรุปทนายชื่ออะไรนะ ทองใหม่
ขวัญหมื่น
ขวัญหมื่นหมื่นนี่คือหมื่นเงินหมื่น
ใช่ค่ะ
ขอเบอร์ด้วยดีกว่า
ขวัญหมื่นใช่ไหม
ขอเบอร์ด้วย
เดี๋ยวมีแล้ว
ขวัญหมื่น
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ผู้สื่อข่าวขอสอบถามกันเพิ่มเติมนะคะแต่ก็เดี๋ยวจะย้อนกลับมานะคะว่าทางหลังจากที่ทนายอนันต์ชัยได้เปิดหลักฐานการโอนเงินคุณผู้ชมก็คือหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะคะได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่าง
ผมให้ข้อมูลมามันเหมือนว่า
ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์จำนวนมากนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าให้มีการตรวจสอบรายละเอียดให้แน่ชัดค่ะเนื่องจากเป็นเรื่องที่อ่อนไหวนะคะคุณผู้ชม
โอนไปหมดแล้ว ประมาณนั้น
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีเรื่องอะไรหรอกแต่
แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะคะที่ทางทนายความเนี่ยเป็นทนายความของลูกความค่ะนั่นก็คือหญิงสาวที่เป็นประเด็นนะคะคุณผู้ชมที่บอกว่าอยู่ที่ประเทศเยอรมันค่ะคือวันนี้เนี่ยข้อหาหลักๆเลยได้มีการแจ้งความไปแล้วนะคะคุณผู้ชมส่วนจะเป็นข้อหาที่ข้อหาอะไรซึ่งเป็นข้อหาที่เกี่ยวกับเงินค่ะส่วนจะยักยอกหรือไม่ตรงนี้นะคะทางทนายความยังไม่ได้ให้รายละเอียดค่ะแต่คือในจุดนี้จะให้กับทางพนักงานสอบสวนเนี่ยมาระบุความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมแต่คร่าวๆเนี่ยเราทราบกันนะคะว่าเป็นการแจ้งข้อหาที่เกี่ยวข้องกับเงินเป็นหลักค่ะ
แต่เขาไม่ได้ทำอะไร
ใช่ค่ะก็เลยมา
แล้วก็ในวันนี้นะคะเป็นเอกสารหลักฐานที่เป็นต้นฉบับคุณผู้ชมได้มอบให้ได้เดินทางนะคะมามอบให้กับทางพนักงานสอบสวนค่ะซึ่งเป็นพยานหลักฐานทุกอย่างแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะทางทนายความก็เอาหลักฐานการโอนเงินบริจาคแล้วก็เงิน ที่มันเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินคุณผู้ชมนำมาให้กับพนักงานสอบสวนแล้วก็ที่มาที่ไปนะคะคือเขาอยากจะให้ประชาชนทุกคนเนี่ยทราบว่าต้นทางเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ นอกจากนี้นะคะเขาบอกว่าที่มาที่ไปของต้นทางที่มาในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับการฟ้องร้อง ซึ่งประเด็นหลักๆคือ รายละเอียดค่ะที่ทางประเทศไทยเนี่ยมีการเปิดบัญชีนะคะแล้วก็ไทยได้โอนเงินไปที่บัญชีของผู้เสียหายค่ะซึ่งเป็นการโอนเงินจากบัญชีไปยังสมาคมที่เปิดเอาไว้ที่เยอรมนีแล้วก็มีการโอนเงินจากเยอรมนีเข้าส่วนตัวของพระที่จังหวัดนี้ค่ะนั่นก็คือจังหวัดปทุมธานี ส่วนที่มีการเกิดข้อสงสัยในตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีกระแสข่าวค่ะซึ่ง <coughs> ทางทนายบอกว่าทางลูกความของเขานะคะได้มีการสงสัยว่าเงินที่มันโอนเข้าบัญชีตั้งแต่แรกเนี่ยจนท้ายที่สุดนะคะคือเขาเข้าใจมาตลอดค่ะว่าเป็นเงินจากทางวัดแล้วเอามาบริจาคให้กับทางสมาคมที่อยู่เยอรมนี แล้วทางนั้นเนี่ยก็มีการชำระเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะอันนี้คือเป็นคำกล่าวที่ทนายเนี่ยได้พูดตอนให้สัมภาษณ์คุณผู้ชม ส่วนผู้สื่อข่าวนะคะเขาก็ได้สอบถามว่าแล้วมูลนิธินี้เนี่ยที่เปิดขึ้นนะคะเป็นสมาคมเกี่ยวกับอะไรเปิดขึ้นมานานหรือยัง ซึ่งทางทนายค่ะบอกว่า บอกเพียงแค่สมาคมนี้นะคะเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ทางศาสนาค่ะ ส่วนมีการถามด้วยนะคะว่าแล้วทำไมผู้เสียหายถึงไม่ตั้งข้อสงสัยหรือว่าสังเกตตั้งแต่แรกค่ะว่าทำไมถึงต้องผ่านบัญชีของตัวเอง แล้วก็ค่อยไปยังเหมือนกับว่าทางผู้เสียหายเนี่ยถูกใช้บัญชีของตัวเองเป็นทางผ่านคุณผู้ชมทำไมถึงไม่สงสัยตั้งแต่แรกคือผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าก็เขาได้รับหน้าที่เป็นคล้ายๆกับการว่าจ้างแล้วก็มีได้รับเงินเดือนด้วยคุณผู้ชมแต่ทางตัวเงินตรงนี้นะคะทางทนายความเนี่ยบอกว่าขอไม่ระบุค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะที่มาค่ะคือทางคุณพลอยเนี่ยนามสมมุตินะคะแล้วก็ทนายความบอกว่า เขาว่าอยากจะให้ประชาชนทุกคนที่สงสัยในเรื่องนี้นะคะอยากให้ทราบกันไปเลยว่าเงินเนี่ยพวกเนี้ยมาจากไหนแล้วนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างเพื่ออะไรวัตถุประสงค์อะไร ค่ะ แล้วก็มีการถามนะคะว่าทางคุณพลอยที่อยู่ที่เยอรมันเสียความรู้สึกหรือไม่ที่อยู่ๆนะคะคุณผู้ชม เข้าไปพัวพันแล้วก็มีถูกตั้งข้อสังเกตว่า จะเกี่ยวกับการฟอกเงินหรือไม่ทางทนายความก็บอกค่ะว่าทางคุณพลอยเนี่ยก็เสียความรู้สึกเป็นอย่างมากค่ะแล้วก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรเกิดขึ้น ส่วนเรื่องนี้นะคะมันเกี่ยวข้องกับการขัดผลประโยชน์กันหรือไม่ทางทนายความบอกค่ะว่าไม่น่าจะใช่นะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามค่ะซึ่งทางเวลาบ่าย 3เขาบอกว่าทางวัดคุณผู้ชมจะมีการแถลงข่าวนะคะ
ฮะ
ซึ่งเดี๋ยวจะ
กองปราบ
ให้คุณผู้ชม
ไม่โอนคดีมันเป็นของกองปราบ
คอยติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
นะคะคุณผู้ชมวัดแห่งหนึ่งในปทุมธานีนะคะมีการฟ้องเพ่งนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับ
เดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า
พระรายนี้นะคะได้โอนเงินจำนวน12 ล้านบาทค่ะเข้าบัญชี
อ๋อนี่เขาบอกนะคะว่า วันนี้ จากเดิมนะคุณผู้ชมเวลา 13 นาฬิกาค่ะเลื่อนเป็น 15 นาฬิกานะคะทางคณะศิษยานุศิษย์ของพระคึกฤทธิ์ค่ะคุณผู้ชมที่วัดปทุมเนี่ยจะแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงในประเด็นที่เป็นกระแสในตอนนี้ค่ะที่วัดนาป่าพงค่ะคุณผู้ชมก็ฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามกันด้วยค่ะ ว่าเรื่องนี้เนี่ย มันจะจบลงยังไง แล้วทางวันนี้ที่ สีกาท่านนี้นะคะได้ออกมาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องยังไงกันแน่ในเรื่องของเส้นทางการเงินเนาะคุณผู้ชมก็เมื่อสักครู่นี้ทนายความของ ประเด็น คนที่เป็นประเด็นในตอนนี้นะคะก็ขึ้น ไปข้างบนนำเอกสารทุกอย่างต้นฉบับค่ะคุณผู้ชมให้ทางพนักงานสอบสวนตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะติดตาม Dailynews Online ค่ะอ่านข่าวสารได้ที่ dailynews.co.th ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมฝากติดตามกันด้วยค่ะวันนี้น้ำฉันชนกเสียงใสผู้สื่อข่าว Daily News รายงานค่ะ
โอนให้บัญชีส่วนตัวของพระนะคะจำนวน 13 ล้านบาทแต่สีกาเนี่ยค่ะคือไม่โอนคืน